แบบ
ปูตินนะวันนี้เราเจอกับอะไรไทยแลนด์
ใช่ครับ
ไม่เคยเจอนะ
ไม่ครับ
แล้ววันนี้มันน้ำหนักยังไงร้อยร้อยกว่าเลยเราเนาะ
อากาศมันหนาวด้วย
ล่าสุดเราชกที่ราชดำเนินวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสิบสิบหกครับ
วันนั้นเราเราชนะใครมาเพชรชินไหม
ใช่ครับ
วันนี้ร้อยสิบเจ็ดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เราซ้อมอยู่สอเดชพันธ์กี่วันตอนนี้เราซ้อมมา
สองอาทิตย์ได้
น้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยไป ห้าสิบเจ็ดได้
ปีนี้เราอายุ
สิบหกครับ
ชกมาสักเท่าไหร่ห้าหกสิบได้ไหม
สี่สิบครั้งครับ
สี่สิบครั้งนะก็ เราสูง
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เราฝีมือหรือเข่า
เข่าครับ
เข่านะเอาลูกหลานจากจังหวัด
กระบี่ครับ
อ่ะบอกสั่งมาเชียร์หน่อยเอา
ก็พี่น้องชาวกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีนะว้าวโอเค
สวัสดีครับ
นักมวยต้องใส่เสื้อเลยมันหนาวอะที่ช่องเจ็ดวันนี้วันนี้เราเจอกับปูตินเนี่ยนะ
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบเจ็ดครับ
เป็นไงว่า ช่างเมื่อกี้
ผ่านครับ
ผ่านเราไปซ้อมอยู่นะ
สอลุงศักดิ์ครับ
ที่จังหวัด
สมุทรสาครพระรามสอง
ไกลๆเองซ้อมมากี่วันเป็นเสร็จ
ประมาณสองอาทิตย์ได้ครับมาไทยครับ
เราเข่าหรือเราฝีมือได้ยังไงของเราสไตล์เลย
เรา <laughs> มวยไทยครับได้หมด
มวยได้หมดนะกับปูตินนี่ไม่เคยเจอนะ
ครับ ครับ
ปูตินนี่จะมวยเข่านะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสาม
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าเจ็ดห้าแปดได้
ปีนี้เราอายุ
สิบเก้าครับ
ชกมาสักเท่าไหร่ได้ตอนนี้มวย
แปดสิบเก้าสิบครับ
แปดสิบเก้าสิบนะ สามไฟหลังชนะหมดไหม
ชนะมวย
ที่ไหนอาล่าสุดไปชกที่ไหน
ชก ราชดำเนินครับ
วันนั้นก็ร้อยร้อยสิบเจ็ดเหรอ
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกนะคุมกี่โลรอบนี้
คุมประมาณห้าโลหก
อ่ะเมื่อเช้าถ่ายรูปข้างในใครยาวกว่าเนี่ย
ยังไม่มาเลยครับ
เอาอย่างปูตินยังนั่งแท็กซี่อยู่เอาละเราเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์นะช่องเจ็ดวันนี้
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
ขอโชคดีครับ
ครับผม
โอเคไปพัก